สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้จะพามาทำรถจักรยานนะครับจากเศษสายไฟนะฮะอันนี้เป็นสายไฟฟ้าเก่า นะครับก็นำมาตัดนะครับความยาวก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร นะครับ อันดับแรกก็ทำการปอกสายไฟนะครับเพื่อจะดึงเอาลวด ทองแดงที่อยู่ข้างในเพื่อจะใช้ มาทำจักรยานในวันนี้ ก็หาวัสดุที่จะทำมาเป็นทำเป็นแบบล้อนะครับ ในที่นี้ก็ใช้ ปากกาเมจิกนะครับแบบล้อถ้าเราต้องการคันใหญ่ก็ใช้วัสดุที่มีขนาดใหญ่ วันนี้เราจะทำคันเล็กนะครับก็ใช้ ปากกาเคมีนะครับหรือว่าปากกาเมจินะครับในการทำ แบบล้อ ใช้ปลอกสายไฟที่เราดึงออกเมื่อสักครู่นะครับนำมาตัด ตัวนี้เราจะใช้เป็นล้อของ รถจักรยานนะครับล้อหน้าและล้อหลังนะครับใช้อยู่สองอันด้วยกัน ก็นำปลอกสายไฟที่เราตัดนะครับ นำมาสอดเข้ากับลวด ทองแดงนะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะขด โดยใช้แบบล้อก็คือปากกาเคมีนะครับ ตัวนี้ก็เว้นปลาย ลวดทองแดงไว้ประมาณคืบหนึ่งนะครับเพื่อเอาไว้ทำแฮนด์ในตอนสุดท้าย ทำการพับลวด ด้านที่เราเหลือไว้ประมาณหนึ่งคืบนะครับลงมาเป็นตะเกียบหน้า ของจักรยานพับลงมาแล้วก็ พับกลับที่เดิมนะครับก็จะได้ เป็นรูป ตะเกียบหน้า หลังจากนั้นใช้ลวด ทางด้านเส้นยาวที่เหลือไว้นะครับพัน รอบกับ เส้นสั้นพันประมาณ สี่ถึงห้า รอบ จากนั้นพับลงมาแล้วก็หา เศษตะปูหรือว่าเหล็ก อันเล็กๆนะครับตัวนี้เอาไว้พัน เส้นลวดเพื่อจะทำกะโหลกนะครับตัวนี้ทำกะโหลกใส่จานปั่น เราทำการหักลวดนะครับให้ได้กึ่งกลางนะครับตัวนี้เราจะใช้เป็น ทำเป็นตะเกียบด้านหลัง ก็ใช้ปลอกสายไฟที่เราตัดนะครับเส้นที่สองนะครับสอดเข้ามา ตัวนี้จะทำเป็นล้อหลังนะครับไม่ต้องสอดเข้าไปสุดนะครับ ให้เหลือ ลวดทองแดงนะครับก่อนที่จะถึงที่เราหมุนทำกะโหลกเมื่อสักครู่ประมาณสามเซนติเมตร จากนั้น นำแบบล้อเข้ามาหมุนทำเป็นล้อหลังนะครับ นำคีมพับลวดทางด้านที่เป็นตัวรถจักรยานลงกึ่งกลางล้อ นะครับ แล้วก็พับกลับ ให้เป็น ตะเกียบหลังของจักรยาน นะครับตัวนี้เราก็จะได้ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาละนะครับสำหรับจักรยาน พัน ปลายลวดนะครับลงกับตัวจักรยาน นะครับลงหนึ่งรอบ หรือว่าสองรอบก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ พับทำขาตั้ง จักรยานเผื่อไว้เลยนะครับ แล้วก็พัน รอบจักรยานล็อกลวดให้แน่นอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นทำการพับปลายลวดลงเพื่อจะทำ ตะเกียบนะครับด้านหลังของรถนะครับพับลงเสร็จแล้วก็พับขึ้น นำส่วนที่เราพับนะครับ ยัดเข้าไปตรงกลาง ของล้อหลังนะครับ ต่อไปก็หัก ขดลวดขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำ เบาะ นะครับตัวนี้พับมาด้านหน้า ของจักรยานนะครับ หลังจากนั้นก็พับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็เป็นตามรูป เสร็จแล้วตัดสายไฟนะครับปลอกสายไฟนะครับทำเป็นเบาะ ตัวนี้ก็สอดปลายเข้ามานะครับใส่ ที่ลวดของเราเสร็จแล้วก็พับ ให้มันได้ขนาดกึ่งกลางนะครับให้ได้เท่าๆกันตัวนี้เราจะทำเป็นเบาะ นะครับแล้วก็พับลวด ทองแดงกลับลงไปด้านหลัง พับลวดลงมา ให้เป็นท่อตั้งนะครับของรถจักรยาน เสร็จแล้ว ก็พับกลับไปด้านหน้า อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นท่อนอน ตัวนี้เราก็จะได้ตัวจักรยานนะครับ หลังจากนั้นก็พัน รอบ เส้นนะครับที่เราไปบรรจบคือเส้นแรกเมื่อสักครู่นะครับพันไปอีกประมาณ สี่ห้ารอบนะครับ ใส่ปลอกสายไฟล็อกสองเส้นให้ติดกันนะครับทำเป็นสเต็มคอรถจักรยานหลังจากนั้นก็ พับทั้งสองเส้นออกจากกันเพื่อทำเป็น แฮนด์รถจักรยานซ้ายขวา ตัดปลอกสายไฟนะครับ ทำเป็นมือจับมือแฮนด์ นะครับแล้วก็ พับลวดพัน ทำเป็น ก้านเบรกนะครับก้ามเบรกให้ เรียบร้อยทั้งสองด้านนะครับทำเหมือนเหมือนกัน ต่อไปก็นำเศษปลอกสายไฟนะครับ ยัดเข้าไปตรง กะโหลกของจักรยานนะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้เป็นที่ ใส่จานปั่น นะครับ ซึ่งเราจะทำลำดับต่อไป ทำจานปั่นนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เศษ สายไฟที่เหลือ ตัวนี้เราจะใช้แบบทำเป็นจานปั่นใช้เป็นดินสอนะครับ หมุนนะครับ หมุนลวด ให้เป็นวงกลมนะครับ กับแบบที่เราใช้ก็คือดินสอ จากนั้น หัก กึ่งกลาง นะครับของลวด เพื่อที่จะทำไปเป็น บันไดนะครับ ตัวบันไดถีบจักรยาน ก็ค่อยๆทำไปตาม ภาพนะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับการทำจานปั่น ได้แล้วก็ใช้เศษใส่ ที่ลวดนะครับ เศษปลอกสายไฟใส่ให้ลวดทำเป็นจานปั่น เสร็จแล้วก็นำมาใส่ ตรงกะโหลก ของตัวจักรยานนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ได้จานปั่นข้างขวาเสร็จเรียบร้อยละ ต่อไปก็ไปทำ ด้านซ้ายนะครับ ก็ ให้ทิศทางของ จานปั่นหรือว่าบันไดนั้นอยู่ตรงข้ามกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมาทำด้านซ้าย ก็ใส่ ปลอกสายไฟอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การ ทำจักรยานนะครับ จากเศษวัสดุเหลือใช้หรือว่าเศษ ไฟฟ้านะครับ สายไฟฟ้าตัวนี้เป็นสายไฟฟ้าแบบสายแข็งนะครับ สาย ที เอช ดับเบิลยู ตัวนี้จะเป็นลวดทองแดงนะครับ ข้อดีของลวดทองแดงก็คือเหนียวนะครับ เวลาเราหักเราพับไปแล้วเกิดว่า ไม่ตรงไม่อะไรแล้วก็สามารถคืนได้นะครับ มันไม่หัก แต่ข้อเสียก็คือทำทิ้งไว้นานๆสีก็จะดำนะครับ มันก็จะไม่สวยเหมือนลวดอลูมิเนียมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ สำหรับหลายๆท่านที่อยากต้องการ หากิจกรรมทำในเวลาว่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ